สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสวนยางทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรามาดูการไหลของของน้ำยางนะครับ บวกกับ อากาศหนาวเย็นในช่วงช่วงนี้นะครับ ว่าการไหลของน้ำยาง เป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวเย็น มากเลยนะครับ หนาว จนทำให้น้ำยาง ไม่ค่อยออกนะครับ นี่เรามาดู ช่วงนี้อากาศก็หนาวเย็นครับ ของ ภาคเหนือช่วงนี้ อากาศ เย็นมากเลยนะครับ ก็ทำให้การการไหลของน้ำยางไม่ค่อยจะออกนะครับ จากที่เรามาดูสังเกตได้เลยนะครับว่าการไหลของน้ำยาง บางต้นนะครับ ก็ ทำให้ ไหลช้านะครับออกช้า มากกว่าปกตินะครับ นี่จากถ้วยนี้ก็ ปกตินะครับก็จะเต็มถ้วยเลยนะครับแต่ อากาศหนาวเย็นทำให้การไหลของน้ำยางนั้นออกช้า เวลาเรากรีดนะครับก็จะออกช้า แต่ว่าออกนานนะครับไหลนานนะ บางต้น บางต้นนะครับก็ทำให้ ไหลเร็วนะครับแต่ก็หยุดเร็วเหมือนกันนะครับ นี่จากต้นนี้นะครับปกตินี่ มีดหนึ่งนี่เต็มถ้วยนะครับ ตอนนี้ ลดลงนะครับ ลดลงอย่างมากนะครับ เพราะว่า ถ้าอากาศหนาวเย็น อย่างรวดเร็วมากเกินไปนะครับก็ทำให้น้ำยาง ไหลช้านะครับ ไม่รู้ว่าของเพื่อนๆเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นขนาดไหน ภาคอีสานนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่า น้ำยางออกดีหรือเปล่านะครับ นี่ การไหลก็ไหลออกช้านะครับ ทำให้ ได้นิดเดียวนะครับไหลนานแต่ว่า ออก ช้านิดเดียวนะครับก็เลยได้นิดเดียวนะครับ บางต้นก็ออกเร็วนะครับไหลเร็วมากแต่หยุดเร็วเหมือนกัน ก็ทำให้ได้ไม่เยอะนะครับนิดเดียวเหมือนกันนะครับ แต่บางต้นก็ พอโอเคอยู่นะครับ ก็ได้ปกตินะเฉพาะบางต้นนะครับนี่ อันนี้ก็เต็มถ้วยนะครับ ถ้าของเพื่อนๆเป็นยังไงนะครับ เหมือนกันหรือเปล่านะครับก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ทางภาคอีสาน ภาคใต้ไม่รู้ว่าเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าหนาวมากๆก็จะทำให้น้ำยางออกไม่ดีนะครับ ช่วงนี้ก็บวกกับราคาก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ ลดลงเรื่อยๆนะครับ ลดลงก็โหรวดเร็วมากนะครับ ลดทีละบาท พอขึ้นก็ขึ้น ทีละสตางค์นะครับ ก็ทำให้ ชาวสวนยางของเราก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็สู้ๆกันไปนะครับเนาะ น้ำยางก็ออกไม่ค่อยดีอีก อันนี้เราก็ มีแต่ภาวนาให้ราคาเพิ่ม แล้วก็ บำรุงต้นนะครับให้ สมบูรณ์ ให้ได้น้ำยางเพิ่มขึ้นเยอะๆนะครับ เราเพิ่ม ราคาไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราเพิ่มผลผลิตได้นะครับ จากการที่เราบำรุงต้นให้ดี ใส่ปุ๋ย หรือว่า ท่านใดที่ มีความรู้ ด้านยางพารา ก็สามารถ ทำให้ ผลผลิต เพิ่มขึ้นได้นะครับ นี่เรามาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็ลดลงอย่างมากเลยนะครับ นี่ปกตินี่มีดหนึ่งนี่เต็มถ้วยเลยนะ แต่ว่าต้นนี้ก็เหลือแค่ครึ่งถ้วย ลดลงอย่างมากเลยนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ได้มากรีดนะครับ ตอน เช้านะครับมากรีดตอน ตีสามนะครับ จากการที่เรา กรีดมา หลายรอบนะครับก็ ถ้าอากาศหนาวเย็นมากก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเจอฝน ตกลงมา เรากรีดเข้าไปแล้ว สองสาม เมตรฝนตกลงมาใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็วันหลังเรามากรีดก็ออกช้าเหมือนกันนะครับเนาะ เหมือนกันหรือเปล่านะครับ ของเพื่อนๆทุกคนครับเหมือนกันหรือเปล่า นี่ครับ อันนี้ลิ้นก็สั้นครับ ลิ้นก็สั้นผมก็เลยเอา ใบไม้มาต่อนะครับ ให้ลงถ้วยนะครับ ถ้าไม่งั้นก็ ลงไม่ตรงนะครับ จะลงตรงขอบนี้นะครับ ของเพื่อนๆถ้า ถ้าลิ้น ตัวเนี้ยถ้าลิ้นมันสั้นนะครับ ถ้าลิ้นสั้นก็ เราก็สามารถต่อ เอากิ่งไม้ต่อก็ได้นะครับหรือว่าเอาใบไม้ต่อมา เพื่อที่จะให้ น้ำยางไหลลงถ้วยนะครับ ตรงถ้วยนะครับ อ๋ออย่างเช่นต้นนี้นะครับ ผมก็เอาไม้ต่อ จากลิ้นนะครับลงมาจากถ้วยนะครับ ต่อจากลิ้นนะครับลงมา ในถ้วย เพื่อที่จะให้น้ำยาง ไหลลงมานะครับ ลงตรงถ้วยนะครับ สาเหตุที่ผมต่อแบบนี้ก็เพราะว่าต้นมันโค้งนะครับ ต้นก็ โค้ง ก็เลย ลิ้นเราตอกลิ้นเข้าไปลิ้นก็สั้นครับก็เลยไม่ตรงนะ อันนี้ก็ เป็นความคิด ที่เอาไม้มาต่อนะครับถ้าเพื่อนๆไปเจอต้นที่โค้งนะครับก็ ลิ้นไม่ลิ้นไม่ถึงนะครับสั้นก็เลย เอาถ้วย เอาห้อยลงมา ห้อยมาใกล้ๆกับลิ้นนะครับไม่ต้องทำอย่างนั้นนะครับ เอาไม้ เอาไม้ต่อ ลงมาเลยนะครับ เวลาน้ำยางไหลก็จะไหลลงมา ตรงถ้วยนะครับ เราไม่ต้องเอา ถ้วยขยับเข้าไปใกล้ๆลิ้นนะครับ อ๋อยังไงก็ขอฝากติดตามช่องเยียคนเดิมนะครับ อขอเพื่อนทุกคนช่วยติดติดตามแล้วก็ กดไลค์เป็นกำลังใจ ในการทำคลิป ต่อไปนะครับ นี้ช่องนี้ก็มีแต่ ยางพารานะครับ ขอฝากเพื่อนๆทุกคนครับช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการในการทำคลิปต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่า ราคาไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าเรา อดทนสู้ต่อไปนะครับ ชาวสวนยางของเราก็มีแต่สู้ต่อไป ขอให้ ราคา เพิ่มขึ้น ได้ราคาที่ดีนะครับ โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสู้ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ